สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะ มื้อนี้แหม่มพาโชคกะ จะพาติดตามแนวทางตัวเลขของย่านาคีศรีสะเกษค่ะ ซึ่งย่านาคีศรีสะเกษเพิ่นก็กลับไปศรีสะเกษแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าแอดจะโทรสัมภาษณ์ทางสายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มี เอฟ ซี หลายๆท่านว่าคือบ่ตามแนวทางตัวเลขของย่านาคีแน่ว่าซั่นค่ะพี่น้องแอดก็เลย จะ ได้โทรถามแนวทางตัวเลขของย่านาคีศรีสะเกษว่างวดนี้ย่าเพิ่นสิได้ตัวใด สิมีตัวดีตัวเด็ดฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องบ่ค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องแหม่มพาโชคเด้อค่ะเด้อ เพื่อแอดจะได้มีกำลังใจตามหาแนวทางตัวเลขฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องค่ะ จังใดมาไปฟังนำกันว่าย่านาคีเพิ่นสิมีตัวดีตัวเด็ดฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องบ่ค่ะ ค่ะ มาไปรับฟังนำกันค่ะ ว่าย่าเพิ่นสิให้ตัวใดเน้นให้ตัวใดฟันให้ตัวใดค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ มาไปฟังนำกันค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะย่านาคีสบายดีไหมคะ
จ้าสาธุจ้าเจริญบุญ
ค่ะมาตามแนวทางตัวเลขกับย่านาคีนะจ๊ะ
มันพลาดแล้วงวดที่ที่เมื่อกี้เขาไม่เข็ดหรือไง
<laughs> ยังบ่เข็ดดอกย่าเพิ่นว่าตามย่านาคีให้แน่จ้าว่าซั่น อันคิดฮอดย่านาคีศรีสะเกษเพิ่นว่าจ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวตามตามให้นะคะ ก็เลยว่างี้
พอดี
ค่ะ
พอดีย่ามาก็ไม่มีการเวลาพักผ่อนเพราะว่า
ค่ะ
สะพานบุญไม่จากที่อุบลศรีสะเกษแล้วก็อำเภอปราสาทแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ทางผู้สอบผู้สิงห์น้องไอแถวไอ เขตชายแดน ก็มาตั้งแต่ตั้งแต่วันที่สามสิบที่ย่าเดินทางมายังไม่ถึงบ้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็ติดตามมาแต่ว่าเรามามาถึงบ้านต้องต้องมาดูดวงหรือมาแต่งแก้ให้เขานะ
ค่ะ ค่ะ
ย่าก็คิดว่า เป็นแนวทางให้เขาทีนี้ย่าก็ทำให้เขาก็สำเร็จจริงๆเขาก็เลย
ค่ะ ค่ะ
อืมทีนี้ ย่าก็ทำแต่งแก้แต่งอะไรตอนเย็นย่าก็สวดมนต์
ค่ะ
สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิ แต่ว่าดอกไม้สวรรค์
ค่ะ
มันมันเหมือนกับว่าเรานั่งนิรมิตเนาะ
ค่ะ
เออมันก็ลอยมา
ค่ะ
ลอยมาสามตัว
ค่ะ
ลอยมาสามตัวคือตัว ศูนย์เก้าสี่ยายชอบมากที่สุดเลยเก้า
ศูนย์เก้าสี่ค่ะ
งวด จ้ะศูนย์เก้าสี่ แล้วก็ลองลงมาก็ตัวเดียวกันก็คือเก้าสี่หก
ค่ะ เก้า
หกสี่อืม
เก้าสี่หกเนาะย่าเนาะ
ครับ จากเก้าสี่หกก็ตัวเดียวกันนี่แหละเราก็
ค่ะ
เราเราตัดก็คือเก้าสี่แล้วก็หกสี่
ค่ะ
ทีนี้ ย่ามาคำนวณดูแล้วตัวเลขเก้ากับเลขสี่ทำไมน่ารักจังสวยมากอืม
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ไอ้ลงมาล่าง มันจะเป็นสิบห้า
ค่ะ
มันก็มีแค่นี้เพราะว่าย่าจะไม่ปล่อยเยอะถ้าได้ก็ได้ถ้าเข้าก็เข้า
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ถ้าถ้าเป็นไปได้คือย่าว่าเลขงวดนี้ถ้าไปวัดดอนป่ากล้วยเราไม่กลับก็โดน
ค่ะ
สวยสวยมาก
ค่ะ
แต่ปูปูก็ถามมาอยู่แต่ว่าย่าไม่ได้ไม่ได้บอกเขาว่า
ค่ะ
ว่าจะปล่อยเงียบๆแต่มันก็ไม่เงียบ
ค่ะ
<laughs> เหมือนเดิม
<laughs> เอฟ
ก็
ซี ให้ตามเยอะเลยเดี๋ยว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 จะตามย่าให้นะคะ
ก็ให้
บอกคิดถึงย่านาคีตามย่านาคีให้หน่อย ตัวเลขก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดอะคุณย่าค่ะ
ก็ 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 ถึงแม้ว่าวันสุดท้ายโค้งสุดท้ายย่าก็จะปล่อยตัวตัวนี้เหมือนเดิม
ค่ะค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเรามีละมิดเราคัดเรียบร้อยแล้วเข้าไม่เข้าแต่คือเป็นแนวทางให้แต่ว่าย่าย่าว่างวดนี้มันคงจะไม่พลาดหรอก
ค่ะ ค่ะ ใช่ไหมย่า
ถ้างวดที่อืมงวดที่แล้วมันพลาดเพราะอะไรเพราะว่ามันดังมากทีนี้มัน
ค่ะ
เขาให้ให้เลขย่าไปออกที่ที่ออมสินนั่นสิบเก้าตรงก็ออกที่ออมสินมันออกสิบเก้า
ค่ะ
เก้าหนึ่งเก้าโอ้ยน่าเสียดายเนาะ
เสียดาย เสียดายเนาะย่าเนาะ
จะเสียดายแต่ไม่รู้จะทำยังไงก็เขาไม่ไม่เลิกขายหรอกเราก็ปล่อยไปนี้เรื่อยๆ
ค่ะ
ก็ขอบคุณที่ เอฟ ซี ยังคิดถึงย่าก็
ค่ะ
ก็ขอให้งวดนี้ให้โชคดีทุกคน
ค่ะ
ให้มีปัจจัยเงินทองแล้ววันที่วันที่ยี่สิบสี่ย่าก็จะได้เดินทางไปวัดอีกเพราะว่าเขาจะมาถวายเอ่ออันนี้คือพระแก้วมรกต
ค่ะ
จากประเทศอังกฤษจ้ะ
อ๋อ ค่ะย่า
เดี๋ยวก็ได้เจอกันอีก
ค่ะ
ภายในวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบหกเราก็ทอดถวาย
ค่ะ
ย่าก็จะมีจะมีเสื้อผ้าไปให้ทำโรงทานเสื้อผ้าก็หมายถึงบริจาคเสื้อผ้าประมาณสามร้อยกว่าชุด
ค่ะ
อันนี้คือคือบุญบารมีของย่าจะได้จะได้ไปเปิดที่เปิดทางแล้วก็คนไหนที่ว่าไม่มีเครื่องเสื้อผ้าห่มเนาะสงสารคนแก่บางทีเขาก็จะลำบากกว่าเรา
ค่ะ ค่ะ
ย่าก็ต้องต้องต้องหาไปให้คนที่เขาที่ไม่มี
ค่ะ
คือสงสารตอนนี้ย่าก็เออจัดการเรื่องเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากวันที่ยี่สิบสี่ย่าก็จะได้เดินทางไปที่เออไปไปวัดดอนป่ากล้วยอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
กับบอกอีซีทุกคนว่าถ้าใครอยากเจอย่ามีที่ว่าชี้ชี้แนะแนวทางก็มาหาย่าได้ที่วัดดอนป่ากล้วยภายในวันที่ยี่สิบหก
ค่ะ ยี่สิบหกเดือนกุมภาเนาะย่าเนาะ
ใช่ค่ะเดือนนี้แหละเดือนกุมภานี่แหละ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ คือย่าจะกลับมาดอนป่ากล้วยนี่จะมาอยู่ประจำหรือว่ามา
เราก็จะได้ ก็ย่าจะไปไปมามาอย่างนี้ตลอดเพราะว่าตอนนี้ทำอันนี้ก่อสร้างก็
อ๋อค่ะ
ย่าก็จะไปสมนาคุณกับ คนที่ คือพ่อยักษ์กับกับพ่อพ่อตาไม่รู้ชื่ออะไรย่าจะ
ค่ะ
เออเอาซองขาวไปให้ท่านด้วย
ค่ะ
สงสารเพราะว่าทำงานก็ไม่มีใครจ้างย่าจะเอาปัจจัยไปไปให้เขาด้วยคือสมนาคุณค่ะสมนาคุณให้ท่าน
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ย่าอยู่ทางนี้ก็สายบุญย่ามีเยอะแยะที่โอนจากต่างประเทศประเทศไทยทั่วประเทศไทย แต่งแก้อย่างโน้นอย่างนี้คนละพันสองพัน
ค่ะ
ย่าก็ได้รับทุกวัน
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรย่าต้องต้องหาปัจจัยไปสร้างให้ปู่ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
ย่าก็ไม่มีอะไรก็ขอให้ทุกคนวันนั้นเราก็เจอกันแต่ก็วันที่สิบเจ็ดเหมือนเดิมเนาะขอให้เราโชคดีมีทรัพย์เยอะๆ
ค่ะ ค่ะ
เราจะได้ไปทำบุญกันจ้ะ
ค่ะ
ขอพูดแค่นี้เลยจ้ะสวัสดีค่ะเจริญบุญทุกคนนะ
สาธุย่า ค่ะสาธุสาธุย่า ค่ะ ขอบคุณย่ามากๆค่ะย่าสวัสดีค่ะ
จ้า จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของย่านาคีศรีสะเกษค่ะพี่น้อง งวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าค่ะ ซึ่งศูนย์เก้าสี่นี่ย่าบอกว่าชอบมากว่าสั่นค่ะพี่น้อง ซึ่งแนวทางตัวเลขของย่านาคีค่ะหนึ่งห้ากับหกสี่ค่ะพี่น้อง ซึ่ง ศูนย์เก้าสี่ย่าบอกว่าเพิ่นมักมักชอบมากว่าสั่นค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้เก็บไปพิจารณาได้ค่ะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางตัวเลขของย่านาคีศรีสะเกษค่ะพี่น้อง ค่ะ ตัวเลขก็สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็เสนอให้เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะใช้สติก่อนลงทุนทุกครั้งค่ะพี่น้อง การลงทุนก็มีความเสี่ยงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะผิดถูกก็อย่าว่ากันค่ะพี่น้องแอดก็บ่ได้การันตีว่าสิเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ แนวทางตัวเลขกับมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดค่ะพี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่น้องค่ะ ใช้สติก่อนลงทุนทุกครั้งการลงทุนก็มีความเสี่ยงค่ะ สำหรับย่านาคีศรีสะเกษเพิ่นจะกลับมาวัดดอนป่ากล้วยวันที่ยี่สิบหกเด้อค่ะเด้อ เดือนกุมภานี่แหละค่ะสำหรับท่านใดอยากจะมาพ้อย่าอยากจะมาให้ย่าแต่งแก้หรือว่าย่า เฮ็ดอันใดให้กะ มาติดต่ออ่ามาหาย่าอยู่ที่วัดดอนป่ากล้วยซึ่งย่าเพิ่นสิเดินทางมาวันที่ยี่สิบหกค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ให้แอดตามแนวทางตัวเลขของย่านาคีแล้วกะมื้อนี้แอดกะตามให้แล้วเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สำหรับแนวทางตัวเลขของย่านาคีศรีสะเกษค่ะพี่น้องซึ่งย่าเพิ่นก็มัก หลายว่าสั่นค่ะพี่น้องศูนย์เก้าสี่ค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้แอดตามหาแนวทางตัวเลขฝากตอนพ่อแม่พี่น้องค่ะ
ค่ะสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็แอดก็ขออวยพรให้วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้านี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ถูกหวยรวยเบอร์กันไปสุขุสุคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนค่ะ ค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขุสุขคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ